โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ เปิดโลกการเรียนวิชาสังคมศึกษาฉบับ Active Classroom ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จะสนุกแค่ไหน ตามครูต้นคูณมากันเลย
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูห้องเรียนวิชาสังคมเคลื่อนที่สนุกและได้ประสบการณ์ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง เพิ่มการ์ดให้กับตัวเอง แต่ความสนุกยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วครับถ้าเราไม่ประมาทและการ์ดไม่ตกนะครับเราก็ยังออกมาหาประสบการณ์สนุกๆนอกห้องเรียนกันได้เสมอครับและในวันนี้ครับครูต้นคูและน้องเฟย์เราทั้งสองคนเดินทางมาถึงจังหวัดนครนายกนะครับและตอนนี้ครับข้างหลังบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยเพราะว่าเรายืนอยู่ในสวนมะยงชิดนะครับชื่อว่าสวนละอองฟ้า2ที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนั่นเองครับ
ที่นี่มะยงชิดแต่ละลูกลูกใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องเฟย์มะยงชิดนะครับถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับและปัจจุบันนี้มะยงชิดยังถือได้ว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ด้วยครับ
GI คืออะไรเหรอคะ
GI นะครับหรือว่า Geographical Indications นะครับแปลเป็นภาษาไทยว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ครับซึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับจะเกิดจากการเชื่อมโยงกันครับระหว่างธรรมชาติและมนุษย์นะครับธรรมชาติก็คือลักษณะของภูมิประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศหรือว่าทรัพยากรต่างๆส่วนมนุษย์นะครับก็คือเรื่องราวของวิถีชีวิตของชาวบ้านในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับน้องเฟย์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อย่างนี้แสดงว่ามะยงชิดของจังหวัดนครนายก มีความโดดเด่นและอร่อยไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องเฟย์มะยงชิดของจังหวัดนครนายกนะครับก็เลยได้เป็น GI ครับถ้าน้องเฟย์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิดเพิ่มขึ้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปพบพี่เจ้าของสวนกันเลยดีไหมครับ
ดีค่ะ
ถ้างั้นตามคุณต้นคุณมาเลยครับ
ไปกันเลย
อ้าวนี่ไงครับเฟย์สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ และตอนนี้นะครับครูต้นคูณกับน้องเฟย์นะครับก็อยู่กับพี่นนท์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนมะยงชิดละอองฟ้า2แห่งนี้ครับซึ่งวันนี้พี่นนท์จะมาให้ความรู้พวกเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องมะยงชิดอย่างเต็มที่เลย
ครับผม
พี่นนท์ครับเมื่อกี้เดินมาสวนกว้างมากเลยที่นี่มีอาณาเขตทั้งหมดกี่ไร่ครับผม
อ๋อโดยเฉลี่ยแล้วพื้นที่ของในสวนเนี่ยก็คือ14ไร่ครับหลักๆที่เนี่ยก็คือจะมีมะยงชิดกับมะปรางหวานในรอบด้านข้างเนี่ยอาจจะมีลองกองและมังคุด
เห็นว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับพี่นนท์
ใช่ครับ
ครับที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างครับ
ก็กิจกรรมหลักๆเนี่ยก็คือช่วง ฤดูของมะยงชิด เนี่ยจะมีลูกค้าเข้ามานะฮะเข้ามาติดต่อซื้อแล้วก็ชมสวนอาจจะมีมาเก็บมาถ่ายรูปต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ ก็เรียกว่าเปิดรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมของเราเองด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมะยงชิดกับมะปรางต่างกันยังไงล่ะคะ
อ๋อมะยงชิดเนี่ยฮะ ของเราเนี่ยมะยงชิดลูกมันจะอ้วนและกลมนะฮะเม็ดจะลีบก็คือสายพันธุ์ทูนเกล้านะฮะส่วนมะปรางหวานเนี่ยลูกจะเรียวยาว
ครับ
แล้วทำไมมะยงชิดถึงเป็นสินค้า GI ล่ะคะ
จุดกำเนิดเนี่ยคือทุก2ปีเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบในเรื่องของผลผลิตความหวานรสชาติถึงจะออกเป็น GI ได้ครับ
แล้วมะยงชิดเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่ปลูกเอาลงดินนะครับจนถึงให้ผลผลิตใช้เวลานานไหมครับ
ครับผม ครับผม นับหนึ่งจากการเริ่มปลูกเนี่ย3ปีถึง5ปี
ครับ
นะฮะมันจะอยู่ที่อายุไขของต้นยิ่งอายุไขเยอะก็จะทำให้ออกลูกเยอะนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วมะยงชิดนี่อยู่ในฤดูกาลไหนเหรอคะ
มะยงชิดเนี่ยครับเริ่มจากการออกช่อดอกเนี่ยช่วงเข้าฤดูหนาวช่วงประมาณพฤศจิกาไล่ขึ้นมาธันวามันจะเริ่มเป็นเม็ดเล็กๆแล้วเก็บผลผลิตได้เนี่ย ช่วงประมาณกุมภามีนาและต้นถึงต้นเมษา
อุ๊ยน่าสนใจมากเลยพอยากลองไปเก็บมะยงชิดได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับยินดีเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านตามครูต้นคูณกับน้องเฟย์มาเลยนะครับเราจะตามพี่นนท์ไปเที่ยวสวนมะยงชิดกันครับมาเลยคร
ครับผม เชิญเลยครับ
ไปัเลย
บ แล้วทำไมตรงนี้เขาถึงมีการปลูกมะยงชิดกันเยอะครับพี่นนท์
เนื่องจากภูมิศาสตร์ในเรื่องของดินฟ้าอากาศของนครนายกเนี่ยเหมาะสมกับมะยงชิดขอให้อุณหภูมิเนี่ย18-19 องศาเนี่ยถึง
ครับ
20 องศาเนี่ยต่อเนื่องกัน2อาทิตย์มันก็จะทำให้ติดช่อดอกขึ้นมา
ครับ แล้วอย่างเราเห็นต้นมะยงชิดส่วนมากที่ปลูกเป็นแถวอย่างเงี้ยครับอายุต้นเนี่ยประมาณสักกี่ปีครับแบบนี้
20-30 ปี แล้วระยะห่างเนี่ยเราก็จะปลูก7เมตรคูณ7เมตรโดยเฉลี่ยต่อต้นเนี่ย ผลผลิตออกมาเนี่ยก็อยู่ที่300โลถึง400โล
แล้วต้นมะยงชิดนี่ต้องการการดูแลเรื่องอะไรบ้างครับเป็นพิเศษ
ก็คือหลังจากที่เราเก็บผลผลิตเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมีการตัดแต่งกิ่ง
ครับ
นะใส่ปุ๋ยเนี่ยปีหนึ่งเราใส่3ครั้งด้วยกันแล้วอาจจะมีการเติมน้ำนะฮะตอนนี้เราก็จะมีเดินน้ำไว้อยู่ใต้ดินแล้วเราก็จะเปิดใส่
แล้วอย่างนี้นี่อีกสักกี่วันครับถึงจะเก็บได้
อ๋อโดยเฉลี่ยแล้วเราจะดูนะฮะก็คืออย่างเงี้ยประมาณ30วันนะฮะก็คือต้องให้เหลืองนะฮะเราจะทำการเก็บแล้วช่วงที่เหลืองๆเนี่ย เราอาจจะมีตัวตะข่ายนะฮะ
ครับ
ที่สวมลงไปเพื่อป้องกันในเรื่องของศัตรูพืชนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นกระรอกแมงวันทองนะฮะจะช่วยได้ระดับหนึ่งฮะ
แล้วอย่างนี้นี่มีลูกเหลืองๆที่พร้อมกินเลยไหมคะ
อ๋อมีครับเดี๋ยวเชิญไปที่ต้นเลยครับ
ครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูลูกมะยงชิดนะครับที่เหลืองสุกหวานอร่อยพร้อมรับประทานนะครับนอกเหนือจากจังหวัดนครนายกจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมแล้วนะครับยังเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยครับในจังหวัดนครนายกครับมีชาติพันธุ์พวนนะครับซึ่งเดิมที่มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในประเทศลาวแต่ได้มีการย้ายถิ่นนะครับมาอยู่อาศัยในจังหวัดนครนายกด้วยไปติดตามเรื่องราวของชาติพันธุ์ไทยพวนได้นะครับจากรายการ Food Work ตอนไทยพวนบุ่งเข้หลังจากนั้นเราจะกลับมาดูกันว่ามะยงชิดที่สุกเหลืองหวานอร่อยพร้อมรับประทานอยู่บนต้นหน้าตาเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปชมกันเลยะ
ครใช่ครับ
นี่ไงครับอ๋อเขาเรียกว่าเป็นพระยิ้มเหรอครับผู้ใหญ่
เป็นหลวงพ่อพระยิ้ม
หลวงพ่อพระยิ้มยิ้มจริงๆอ่ะ พระพุทธรูปยิ้มนี่มีมาเก่าแก่ขนาดไหนแล้วครับผู้ใหญ่
มาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่สร้างโบสถ์ก็เฉพาะโบสถ์หลังนี้ก็90 กว่าปี
90 กว่าปีแล้วอ๋อแต่ว่าอาจจะมีมาก่อนหน้านั้นอ๋อคือไอ้ที่เป็นพระพุทธรูปยิ้มที่แบบมีมาตั้งแต่โบราณโบราณไม่ใช่ว่าใครแบบว่ามีไอเดียแล้วมาสร้างขึ้นมาใหม่อะไรเปล่า
มาก่อน ครับ ไม่ใช่มาจากประเทศลาว
อ๋อมาจากประเทศลาวเลยเหรอครับแสดงว่าชาวบ้านที่นี่เป็นชาวลาวที่อพยพมาเหรอครับ
มาจากเชียงขวาง
เชียงขวางแล้วพอมาอยู่ไทยแล้วเราเรียกว่าไทยพวนใช่ไหม
ไทยพวนคือถ้าคนพวนมาสร้างหมู่บ้านกันเลยก็แล้วแต่
ฮะ
จะต้องมีวัด
ต้องมีวัด
มีศาลปู่ตาเมื่อปี59ไฟไหม้หมดเหลือแต่องค์พระนั่งยิ้มอยู่แกะ
แต่องค์พระก็เป็นไม้แต่ไฟไหม้ไม่เป็นไร
เป็นไม้ ไม่เป็นบ่เป็น
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านด้วยเนาะต่อไปเราไปลุยกันเลยครับให้พ่อนำเลยครับผม
ครับ วัด ไปจุดเช็คอิน
ได้ครับ
สะพานไม้ไผ่ดอนยายแม่
ซึ่งจะบอกว่าที่นี่นะครับไม่ใช่จะแบบไปกันด้วยรถตู้รถอะไรนะเขามีรถแบบพาไป
ครับ ไปรถรางนะ
นี่
เดี๋ยวพาไปรถราง
ก่อนที่เราจะไปนั่งรถรางกันนะครับพ่อวิชาญพาผมแวะมากินขนมโบราณที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์มีให้กินเฉพาะที่ชุมชนชาวไทยพวนเท่านั้นครับผมเองก็ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้แม่ลมแม่ครัวไทยพวนมาทำให้กินกันครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือกำลังทำขนมอะไรครับ
นี่ คาบหมู
ทำขนมคาบหมู
ทำไมถึงเรียกคาบหมูล่ะครับ
เพราะมันจะมีหมูมีแป้งมีกะทิน้ำตาล
ปกติถ้าพูดถึงขนมที่มีหมูเราก็จะนึกถึงสาคูไส้หมูข้าวเกรียบปากหมู
ปากหม้อ
แม่
มีแต่ปากหม้อ
ดีนะที่คุยแก้ให้นะเนี่ย อันดับแรกแม่กำลัง เหมือนกับเรียกว่าเจียวหอม
เจียวหอม
มันต้องมีใส่หอมเจียว
จ้า
อันนี้เป็นขนมโบราณของชาวไทยพวนเหรอครับพ่อ
แม่น
ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแสดงว่าจะหากินได้เฉพาะที่นี่ที่เดียว
มันเป็นขนมพื้นถิ่น
ร้อยหอมเหลืองมีหมูสับมีกะทิอันนี้อะไรไม่รู้ดูไม่ออก
น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลปี๊บ
ก็มีถั่วลิสงอันนั้นแป้งอะไรครับ
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
เมื่อกี้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าลืมคุยเรื่องชุดที่ผมกับพ่อใส่นี่เป็นชุดอะไรเนี่ยโชว์หน่อย
ชุดพวนชุดมะฮ่อมเขาฮ้องว่าชุดไทยพวน
เสื้อมาห้อมไทยพวนแต่ของพ่อเป็นลายแบบลายช้างอ่ะสวยอ่ะ
มันคล้ายๆกัน
แล้วของผู้หญิงนี่นะวันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ชุดไทยพวนเนี่ยนะมีงานบุญก็จะใส่ชุดนี้เข้าวัดกันนะ
อ่ะฮะ เห็นเขาบอกปกติเวลานักท่องเที่ยวมาจะมีแบบการแสดงต้อนรับ
มี
นี่วันนี้คุณแม่ก็เลยแต่งกันมาเต็มที่เลยมาแสดงต้อนรับเรา
อย่างแม่สีเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นจะมาลำพวนเรื่องอาหารพื้นถิ่น
คือมันลำยังไงลำเกี่ยวกับอาหารไม่เข้าใจ
เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับที่มาของอาหาร
หมายถึงเนื้อเพลงอะเหรอโอ้ยน่าสนใจอ่ะคุณแม่เมื่อกี้คุณแม่ทักว่าจะใส่อะไรต่อนะครับ
เดี๋ยวต้องเอาแป้งมาคนใส่กับกะทิ
เอาแป้งมาคนใส่กับกะทิมาผมช่วย อันนี้เป็นแป้ง
แป้งข้าวเจ้า
น้ำตาลมาใส่ในแป้ง
กับกะทิมันก็จะเหมือนขนมหม้อแกง
ผมกำลังนึกอยู่แต่ขนมหม้อแกงแป้งมันจะน้อยกว่านี้หน่อยเนาะ
จ้ะ
ทำไมต้องใช้น้ำตาล2อย่างนะครับ
สีมันจะได้สวย
แม่ครับนอกจากชื่อถ้าเกิดไม่เรียกว่าคาบหมูชาวบ้านเราเรียกชื่ออื่นไหม
ก็ถ้าแถวบ้านเราก็จะไม่มีแต่ว่า
มันจะมีซื่อเดียวเลย
ถ้าว่าคนข้างนอกเข้ามาส่วนมากเขาก็จะเรียกเป็นขนมแป้งเฉยๆ
คาบหมู
ใส่เนื้อหมูลงไป
แล้วคลุกให้มันแตก
เอาแป้งใส่
ถ้าเป็นขนมแบบที่ผมรู้จักก็เหมือนการทำเปียกปูน
แล้วก็ถ้ามันแห้งมันเหนียวเราก็จะใส่ถั่วลงไปกวน
แต่ต้องรอให้มันใกล้ๆเหนียวก่อน
ใช่
ต้องให้มันข้นแหละ
ก็คือกวนไปเรื่อยๆอีกนานแค่ไหนครับพ่อ
อีกประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง
แต่ว่าหยุดไม่ได้เลย
ไม่ได้
และ
ไม่ได้
ต้องกวนตลอด
กวนตลอดแล้วก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆด้วย
มันจะติด
โอ้โหแปลว่าถ้าทำจริงๆนี่อาจจะต้องมีผู้ช่วยเนาะคนเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวกวนไปเรื่อยๆพอเริ่มเหนียวใช่ไหมครับเริ่มจับ
แล้วมันจะติด มี
จ้า
ตัวแต่ยังไม่แข็ง
จ้า
ก็ใส่ถั่วลิสง
แล้วใส่กระทง
ใส่ถั่วลิสง
ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไป
ใส่ถั่วลิสงไปแล้ว
จ้า
แล้วก็ตักลงมาใส่ในกระทงใบตอง
ตักใส่กระทงแล้วเราก็จะเอาหอยเจียวตัวเนี้ย
โรยหน้าด้วยหอมเจียว
โรยหน้านิดนึงหอมเจียว
โอเคก็เสร็จนะครับ
ครับแล้วก็เสร็จ
อร่อยมากอะไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตคือตอนแรกพอเอามาใกล้ๆจมูกเนี่ยมันคล้ายกับขนมหม้อแกงมากเลยเพราะมันหอมหอมเจียวคุณผู้ชมแต่พอตักเข้าปากอะขอจะเรียกว่าเหมือนกับพุดดิ้งในแบบฝรั่งที่เข้าปากแล้วละลายเนื้อสัมผัสมันนะแต่ว่ารสชาติมันกลับเป็นรสชาติแบบไทยๆที่หอมกะทิหอมน้ำตาลแต่ที่มันแปลกสุดตรงไหนรู้ไหมครับพอเวลามันเคี้ยวไปเจอหมูอะหมูมันจะนุ่มๆหนึบๆและถั่วมันก็จะกรุบๆกรอบๆมันทำให้เกิดรสชาติแปลกใหม่มากๆเลยคุณผู้ชมต้องลองมากินบอกเลยว่าหายากมากขอบคุณคุณแม่ก่อนเลยนะครับขอบคุณคุณแม่ครับ
จ้า จ้า
ต่อไปก็ถึงเวลาที่ผมกับไข่ตุ๋นจะไปเที่ยวจุดไฮไลท์ของชุมชนนี้แล้วครับ นี่มาเทปแรกพ่อปกติจะเป็นป้าไข่ดาวเป็นป้าของเขาอีกทีหนึ่งแต่ว่าบอกเลยคุณผู้ชมป้าไข่เทรนมาดีใช่ไหมลูกจำได้ไหมที่ป้าไข่สอนน่ะจำได้เปล่า อันนี้คือไม่ได้แบบว่าอยู่ในป่าเลยนี่คือชุมชนเลยเนาะอ๋อแบกไม้ไผ่ <laughs> โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะโอ้ยขี่มือเดียวไม้ไผ่เบ้อเร่อเลยโอ้นี่ก็เป็นสวนไผ่เป็นป่าไผ่ทำไมเขานิยมปลูกไผ่กันครับผู้ใหญ่
นะ แบบ ปลูกไผ่มันรักษาง่ายคือพอถึงปีปุ๊บก็มีคนมาเหมา
เหมาหน่อไม้ไป
ต้นไผ่ส่วนหนึ่ง
เอาไปทำแค่ทำอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เอาไปแต่แค่ รถจันทคามก็จะมาเอาไม้ไผ่กันที่นี่
พอมันเหมาไปปุ๊บแล้วมันก็จะแตกใหม่เอง
ถ้าแตกปีนึงก็ขึ้นมาใหม่
โอ้
นะ
พ่อครับเมื่อกี้พ่อเล่าว่าเราเป็นชาวไทยพวนที่อพยพมา แต่เรามาอพยพมาอยู่ที่นี่กันนานมากน้อยแค่ไหนแล้วพ่อพอจะรู้ไหม
คือ100 กว่าปีอ่ะ
ชาวไทยพวนหรือชาวพวนเป็นกลุ่มชนที่มีอยู่กระจัดกระจายหลายจังหวัดในประเทศไทย เช่น นครนายก สุพรรณบุรี ลพบุรี สุโขทัย ฉะเชิงเทราเป็นต้น ซึ่งถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวพวนนั้นอยู่ที่เมืองพวนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองครับ ไทยพวนเนี่ยมีอาหารขึ้นชื่ออย่างหนึ่งคือเรื่องของปลาร้า
ปลาแดะ
ใช่ปลาแดกไทยพวนอ่ะ เป็นปลาแดกที่แปลกมากหอม แล้วไม่ดำสีจะออกน้ำตาลใช่ไหมและทีนี้ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมอาหารของชาวไทยพวนเนี่ยต่างจากคนไทยยังไงครับ
ก็คือขนมของหวานที่นี้อย่างขนมคาบหมูจะได้กินก็คือตอนงานบุญใหญ่ๆงานแต่งหรือว่าจีเป็นงานขึ้นบ้านใหม่อย่างทอดกฐินแต่ละเป็นงานมงคลจะได้กินขนมคาบหมู
งานมงคล อ๋อ
นะขนมดาดกระทะหรือขนมโจด
เหมือนผมเคยได้ยินมันจะคล้ายๆขนมครกแต่แผ่นใหญ่ๆ
แม่นเขาบ่มีหลุมขนมครกก็เลยต้องเอ็ดเป็นแป้งมาแล้วก็มาใส่กระทะ
อ๋อ
เชฟบุ๊กชิมขนมคาบหมูขนมพื้นถิ่นน่ากินมากเลยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องเฟย์ถ้าใครอยากจะมาชิมนะครับก็ต้องไปที่ชุมชนไทยพวนบุ่งเคเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะขนมอื่นๆก็น่าอร่อย
ใช่แล้วครับน้องเฟย์และตอนนี้ครับพี่นนท์ก็พาครูต้นคูณและน้องเฟย์นะครับมาถึงต้นมะยงชิดนะครับที่มีผลเหลืองสุกน่ากินมากเลยครับนะฮะเห็นอยู่บนต้นเต็มไปหมดเลยมะยงชิดที่นี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยมีประมาณ 4-5 สายพันธุ์นะฮะแต่ของนครนายกและส่วนเราเองเนี่ยตอนนี้เราจะเน้นในสายพันธุ์ทูลเกล้านะฮะทำไมต้องทูลเกล้าเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือมีการทูลถวายนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะแล้วรสชาติเนี่ยจะหวานกรอบเม็ดจะลีบเอกลักษณ์ของทูลเกล้านะฮะ
แล้วต้นมะยงชิดนี่สูงประมาณกี่เมตรเหรอคะ
ต้นมะยงชิดเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วของสวนเราเนี่ยก็สูงประมาณ4เมตรนะฮะ3-4 เมตรแล้วแต่ถ้าเป็นต้นแม่ก็ประมาณ 7-8 เมตรน้องเพอยากชิมมะยงชิดหรือยังครับ
อยากละค่ะ
ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเก็บให้สดๆเลยครับ
ได้ลองชิมมะยงชิดแล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับเฟย์
อร่อยมากเลยค่ะคือหนูไม่คิดด้วยว่าเปลือกมะยงชิดสามารถกินได้แล้วก็มีรสชาติที่หวานด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผลของครูต้นคูณก็อร่อยมากเหมือนกันนะครับ
เฟยอยากลองเก็บไปฝากคุณแม่ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับเชิญเลยครับยินดีครับ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้ผลมะยงชิดนะครับน่าอร่อยมากๆสีเหลืองสวยเลยสดๆจากต้นเลยครับตอนนี้
ครับผมนอกจากทานผลสุกแล้วนะครับเราก็ยังมี มะยงชิดแปรรูปนะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นมะยงชิดปั่นไอศครีมลอยแก้วแล้วก็มะยงชิดกวนนะฮะเราก็เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับ
ครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำเมนูนะครับจากมะยงชิดกัน ตอนนี้ครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะตามเชฟบุ๊กนะครับไปชมไฮไลท์ของชุมชนไทยพวนบุ่งเข้นั่นก็คือสะพานไม้ไผ่รวมถึงไปทำอาหารท้องถิ่นตามแบบฉบับของเชฟบุ๊กกันด้วย จะเป็นเมนูอะไรน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันได้จากรายการ Food Work ครับ
นั่งรถคุยกันจนเพลิน ตอนนี้ก็มาถึงจุดไฮไลท์ของชุมชนบ้านบุ่งเข้กันแล้วครับ โอ้ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้อากาศดีมากเลยอ่ะ
แดดจ้าแต่ยังบ่ฮ้อน
ต้องบอกว่าตรงนี้ที่มาถ่ายก็จะเห็นวิวของทุ่งหญ้าภูเขานะครับผมครับบรรยากาศดีคุณผู้ชมยิ่งมาช่วงหน้าหนาวเนาะปกตินักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
เขา อ้าว เยอะนะ
ก็คือตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถ้ามาเที่ยวแล้วก็ยืนมาถ่ายรูปกันนะครับในสะพานไม้ไผ่สวยๆนะครับทำไมถึงเรียกว่าดอนยายแมะครับ
นะ ได้ยายแม่แกบุกเบิกเริ่มต้น
อ๋อคนที่บุกเบิกพื้นที่แถวนี้ชื่อยายแมะ
ยายแม่มา
ก็เลยเป็นดอนยายแมะ
เป็นดอนยายแม่
โอ้โหสุดยอดเลยตั้งชื่อง่ายมากเลยอ่ะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมโชว์หน่อยโชว์ skill ลูกสาวก่อนผมหน่อยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีคอย
น่าเห็นปะล่ะ
มอบคานมาคานต่ำมา มาถึงที่สวยๆแบบนี้นะครับผมกับน้องไข่ตุ๋นคงต้องขอถ่ายรูปเช็คอินกันสักหน่อยครับ นอกจากชุมชนนี้จะมีจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดก็ยังมีอาหารโบราณหลายอย่างให้ได้ชิมกันด้วยนะครับงานนี้พ่อวิชาญเลยส่งผมไปเรียนรู้การทำอาหารไทยพวนกับแม่ครัวฝีมือดีกันสักหน่อยบอกได้เลยว่าแต่ละจานไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ผมอยู่กับคุณแม่อะไรครับ
คุณแม่วิไลจ้ะ
วันนี้จะมาทำอะไรให้ชิมครับคุณแม่
ต้มบักถั่วห่อจ้ะ
ต้มมะถั่วห่อมะถั่วคืออะไรอะครับแม่ก็คือถั่วนี่เหรอ
ถั่วนี่ค่ะ
แล้วห่อคืออะไรห่อ
<laughs> ห่อก็โฮมกันค่ะ
อ๋อห่อเหมือนก็เอาทุกอย่างมาต้มรวมกันขาหมูกับถั่วผมเคยเจออาหารจีนแต่อันนี้คือ
หัวไชโป๊จ้ะ
ไชโป๊หวานนี่แหละอันนี้แหละที่แปลกงั้นให้คุณแม่เริ่มได้เลยครับอันดับแรก
ใส่สามเกลือก่อนค่ะ
ทีนี้ขาหมูคุณแม่เหมือนเอาไปทำอะไรมาก่อนเรียบร้อยแล้ว
ต้มไว้
ต้มให้มันนุ่มหน่อย
ใส่ขาหมูค่ะ ใส่หัวไชโป๊จ้ะ
ใส่หัวไชโป๊ครับไชโป๊เนี่ยมันก็จะให้รสเค็มและหวานเนาะใส่อะไรต่อครับ
ใส่ถั่วค่ะ
ถั่วไปทำอะไรมาก่อนครับ
แช่ไว้ก่อนค่ะแล้วก็ต้ม
ต้มนานไหมกว่ามันจะนุ่มกว่าจะใช้ได้โดยประมาณ
ชั่วโมงกว่า
ใส่ถั่วที่เราต้มแล้วปรุงรส
จ้ะซีอิ๊วขาวปรุง
ซีอิ๊วขาวนะไม่ใช่น้ำปลานะคุณผู้ชม
รสนะคะ
ต่อด้วย
น้ำตาลปี๊บเกลือนิดหน่อยค่ะ
แล้วสูตรนี้แม่ได้มาจากใครครับใครสอนแม่ทีหนึ่ง
ก็จริงๆแล้วกินอยู่กับอาม่า
อ้าว ไทยพวนมีอาม่าด้วยชาวไทยพวนนี้ก็คือสืบเชื้อสายมาจากลาวซึ่งต้องบอกว่าลาวก็จะติดกับจีนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีได้รับอิทธิพลมาถูกไหมครับแล้วแม่พูดจีนได้ไหมครับ
ใช่ ได้บางคำ
จริงเหรอแม่พูดจีนได้ด้วยเหรอเอามีคำว่าอะไรบ้างคำว่าอะไรบ้างคำว่าอะไรบ้างผมอยากรู้หน่อย
<laughs> อย่าง <laughs> พูดจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ <laughs> เขินเขินแม่เขิน
เขิน
แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนานแค่ไหนครับคุณแม่
2 ชั่วโมงอะค่ะ
2 ชั่วโมงคือให้ขาหมูเปื่อยแต่ถั่วมันจะไม่เละใช่ไหมถ้าเราต้มนานๆไม่เละแล้วนะ
จ้ะ ไม่เละไม่เละค่ะ
น่าจะได้ที่แล้วตอนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณแม่ตักใส่ชามให้เราดูดีกว่า อันนี้กำลังจะทำอะไรครับคุณแม่
แกงเห็ด3 อย่างจ้ะ
แกงเห็ด3อย่างโอเคแปลว่ามีเห็ดเข็มทองเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดหูหนูนะครับผมในหม้อนั้นคือน้ำโอเคครับลุยเลยครับแม่ใส่อะไรก่อนครับ
จ้ะจ้ะ น้ำยานางค่ะ ใส่พริกแกงค่ะ
พริกแกงอันนี้มีอะไรบ้างครับผม
มีหอมมีตะไคร้มีพริก
3อย่างเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบใส่กันไป
แล้วแต่
แกงเห็ดของเราต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ต่างที่นี่ทำแบบอร่อยอะเนาะ
อ่ะจบเลยจบเลยคุณผู้ชมจบเลยแกงเห็ดของแม่ต่างกันที่อื่นแกงเห็ดของแม่อร่อยกว่า <laughs> ใส่อะไรต่อครับแม่
ใส่เห็ดจ้ะ
อันนี้เป็นบวบหอมแล้วอย่างถ้าเกิดไม่เป็นบวบเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับแม่
ได้ค่ะฟักทองก็ได้
ฟักทองก็ได้นะครับผม
จ้ะใส่น้ำปลาร้านะหนู
ปลาร้าไทยพวนนี่ทำมาจากปลาอะไรครับ
ปลารวมหลายอย่างค่ะ
ปลาหลายชนิดแต่ว่าเน้นแบบตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหมฮะโอ้เดี๋ยวแม่ไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลยเหรอนอกจากปลาร้าอย่างเดียวเลยเหรอ
จ้ะ ใส่แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ
จริงอ่ะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเดือดแล้วบวบเริ่มสุกแล้วใส่อะไรต่อครับ
ใส่ชะอมค่ะแล้วใส่อีตู
เราเรียกใบแมงลักทางอีสานเรียกใบอีตู่ผักอีตู่ใบแมงลักน้ำย่านางเห็ด3อย่าง3อันนี้ขาดไม่ได้ส่วนบวบฟักทอง
แล้วแต่
ชะอมอันนี้เปลี่ยนได้หมดนะแล้วแต่เจออะไรมะเขืออะไรได้หมดใช่ไหม ต่อไปครับเป็นอะไรครับคุณแม่
เจียวปลาดุกปลาร้า
เจียวปลาดุก ยังไงครับมันมีทั้งปลาดุกและปลาร้าเหรอครับ
ก็เอาปลาร้ามาต้มใส่ปลาดุก
แล้วก็มีอะไรนะในมีหัวหอมเผาพริกเผามะเขือเผา
พริกเผาใส่
เอาพวกพริกกับหอมลงก่อนพวกมะเขือกับเนื้อปลาอย่าเพิ่งใส่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวมันจะตำยากเนาะอันนี้แม่มีทั้งพริกหนุ่มด้วยพริกขี้หนูแดงด้วยแล้วก็หอมแดงด้วยแต่ไม่มีกระเทียมนะเท่าที่บุ๋มดูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ไม่มีค่ะ
ไม่มีกระเทียมนะครับโอเคอ่ะ
ตามเลยเนาะ
แล้วก็ตำซึ่งพวกนี้เราเอาไปเผามา ใส่เนื้อปลาดุกนะครับที่เอาไปต้มไว้ในน้ำปลาร้าแล้วแกะเอาแต่เนื้อนะก้างไม่ต้องลงไปนะครับผมตำแล้วครับผม เขือเปราะเผาแม่ลืมเครื่องปรุงหรือเปล่าผมไม่เห็นแม่เอาเครื่องปรุงอะไรมาเลยอ่ะ
ใส่มะเขือจ้ะ ไม่ได้ใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียว
ไม่มีเครื่องปรุงอีกแล้วเหรออ๋อเอาน้ำปลาร้าต้มปลาดุกมาใส่ลงไปถ้าเป็นเจียวหรือเป็นแจ่วเนี่ยมันจะมีน้ำหน่อยๆ
เป็นต้องมีน้ำค่ะ
แต่ถ้าเป็นป่นมันจะแห้ง
ป่นแห้งป่นน้ำก็มี
อ๋อป่นน้ำก็มีแล้วแต่เอาแล้วเจียวกับป่นมันต่างกันยังไงอะแม่
เหมือนกันละค่ะไม่ต่างเท่าไหร่เพราะมันเขาเรียกคนละภาษาไง
อ๋อแต่จริงๆก็คล้ายๆกันเนาะแล้วแต่ใครจะเรียกโอ้อันนี้ก็แปลกไม่มีเครื่องปรุงอีกแล้วคุณผู้ชมจัดลงถ้วยเลยครับ
จ้ะ
เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าอาหารถือเป็นวัฒนธรรมที่สามารถสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้นะครับเหมือนกับที่ชาวชุมชนไทยพวนบุ่งเทศนะครับมีสูตรตำรับอาหารที่น่าอนุรักษ์นะครับแล้วก็น่าสืบสานและที่สำคัญน่ารับประทานมากๆด้วยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ อาหารก็น่ากิน สถานที่ก็น่าเที่ยว คุณตาคุณยายก็น่ารัก
ใช่แล้วครับน้องเฟย์ถ้าน้องเฟย์มาจังหวัดนครนายกรอบหน้านะครับอย่าลืมชวนเพื่อนๆหรือคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวที่ชุมชนไทยพวนบุ่งเข้นะครับรับรองว่าน่าสนใจมากเลยครับและตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาทำเมนูเด็ดจากมะยงชิดกันนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับว่ามะยงชิดไม่ใช่แค่กินสดจากต้นเท่านั้นแต่ว่าเราสามารถนำมาต่อยอดเป็นเมนูต่างๆได้ด้วยนะครับวันนี้พี่นนท์จะสอนเราทำเมนูอะไรครับ
ไฮไลท์ของทางสวนเรานะฮะจะเป็นน้ำมะยงชิดปั่นตอนนี้ก็เราก็จะใส่มะยงชิดนะฮะแล้วก็ตามด้วยเกลือนะฮะตามด้วยมะนาวน้ำเชื่อมนิดนึงนะฮะน้ำเชื่อมเนี่ยแล้วแต่ขนาดหวานน้อยหวานมากอันนี้เราใส่กลางๆนะฮะ แล้วก็น้ำแข็ง ส่วนน้ำเปล่านี่เราก็ ดูที่ปริมาณนะถ้ามันหนืดๆเราอาจจะเติมในช่วงหลังนะฮะตอนนี้เดี๋ยวทดลองกันเลยฮะ
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับและนี่ก็คือตัวอย่างสำคัญเลยนะครับของการที่เราได้นำเอาผลผลิตนะครับที่เป็นผลไม้นะครับหรือว่าพืชผลทางการเกษตรนำมาแปรรูปนะครับต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่เกษตรกรนะครับหรือว่าชาวสวนทุกคนนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของตัวเองครับ วันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่นนท์มากๆนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับมะยงชิดของดีของจังหวัดนครนายกนะครับถือว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า geographical indication หรือตัวย่อคือ GI นั่นเองครับวันนี้ครับครูต้นคูณก็เลยมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาฝากเกร็ดความรู้นั้นจะมีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
น้องๆ และท่านผู้ชมทางบ้านครับ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี้อาจแบ่งได้เป็น 2 ลักษณะคือ 1. สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยตรง Direct Geographical Indication กล่าวคือ เป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสินค้านั้นๆโดยตรง เช่น ไข่เค็มไชยา มะขามหวานเพชรบูรณ์ เป็นต้น 2. สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยอ้อม Indirect Geographical Indication กล่าวคือ เป็นสัญลักษณ์หรือสิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่ชื่อทางภูมิศาสตร์ ซึ่งใช้เพื่อบ่งบอกแหล่งภูมิศาสตร์อันเป็นแหล่งกำเนิด หรือแหล่งผลิตของสินค้า เช่น สัญลักษณ์ประจำอำเภอ หรือจังหวัด รูปย่าโม รูปหอไอเฟล เป็นต้น เงื่อนไขการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คืออะไร สินค้าที่ใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มักจะเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยม เนื่องจากมีคุณสมบัติพิเศษ หรือมีลักษณะเฉพาะที่เกิดจากอิทธิพลสิ่งแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ เช่น สภาพแวดล้อม ดิน ฟ้า อากาศ ของแหล่งภูมิศาสตร์นั้นๆ ตลอดจนทักษะความชำนาญ และภูมิปัญญาของกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในแหล่งภูมิศาสตร์นั้นๆ ประกอบด้วย สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มีความแตกต่างจากทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอื่น กล่าวคือ ผู้เป็นเจ้าของไม่ใช่บุคคลหนึ่งบุคคลใด แต่เป็นกลุ่มชุมชนที่เป็นผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์นั้นๆ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ผลิตที่อาศัยอยู่ในสถานที่หรือแหล่งภูมิศาสตร์ และผู้ประกอบการเกี่ยวกับสินค้าที่ใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั้นเท่านั้น ที่มีสิทธิ์ผลิตสินค้าดังกล่าว โดยใช้ชื่อทางภูมิศาสตร์นั้นได้ ผู้ผลิตคนอื่นที่อยู่นอกแหล่งภูมิศาสตร์ จะไม่สามารถผลิตสินค้าโดยใช้ชื่อแหล่งภูมิศาสตร์เดียวกันมาแข่งขันได้ สิทธิในลักษณะดังกล่าวนี้ นักวิชาการบางท่านเรียกว่าสิทธิชุมชน ซึ่งไม่สามารถนำสิทธิที่ได้รับไปอนุญาตให้บุคคลอื่นใช้ต่อได้ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่แหล่งภูมิศาสตร์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ใช้
เป็นยังไงบ้างครับน้องเฟย์วันนี้มาถึงสวนมะยงชิด ได้เก็บมะยงชิดจากต้นแล้วยังได้ทดลองทำเมนูจากมะยงชิดด้วย
สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ แถมน้ำปั่นมายงชิดที่ไปทำยังอร่อยด้วยนะคะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ และนี่แหละครับน้องเฟย์การที่เรารู้จักสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวนะครับ อย่างมะยงชิดซึ่งก็เป็นเพียงผลไม้ชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อเรานำมาพัฒนานะครับ แล้วก็มีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการ เราก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ และที่สำคัญนะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือมะยงชิดในวันนี้ ได้กลายเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนครนายกไปแล้วเรียบร้อยครับ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากนี้เฟยคงต้องสืบค้นที่มาของสิ่งรอบตัวเฟยแล้วค่ะ
ดีมากเลยครับเฟย์ถ้าเราหมั่นสังเกตนะครับ เราก็จะสามารถหยิบจับเอาสิ่งรอบตัวมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้ครับ และสำหรับในครั้งต่อไปครูต้นคูณจะพาน้องๆ และท่านผู้ชมทางบ้าน ไปเรียนรู้ในเรื่องอะไร ได้รับประสบการณ์และเกร็ดความรู้ใหม่ๆ แบบไหน อย่าลืมติดตามกันได้จากรายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูครับสำหรับวันนี้ครับครูต้นคูณและน้องเฟย์เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย